ดี อี เช้านี้นะครับ ลอง อ่าเรามาดูที่ week เลยเนาะ week เราจะเห็นว่ายังยังคงเป็นสภาพเดิมคือภาพใหญ่ๆยังคงเป็นเทรนขาขึ้นเนาะเสร็จแล้วลงมาติดรับ หนึ่งเจ้าตรงนี้นะครับ เกิดแท่งชนะแท่งบารมีแท่งนี้ เข้าแนวรับเกิดแท่งกลับตัวเนาะชนะแท่งบารมีแท่งนี้และดันราคาขึ้นไปเรื่อยๆเนาะอันนี้เป็น อ่ายืดพักยืดนะครับ กลุ่มแนวต้านต่อไปคือจุดเปลี่ยนมือตรงนี้ทำไมเป็นจุดเปลี่ยนมือเพราะว่าราคาดันราคาขึ้นเนาะแล้วมีแรง sell ตกลงมีการตัดราคาตรงนี้แรง buy แพ้แรง sell ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนมือได้นะครับ ระยะระยะที่ ราคาจะเดินทางขึ้นไปนะครับเพราะเพราะฉะนั้นล่าสุดคือข้อที่หนึ่งมีเทรนนะครับเทรนที่ตีไว้ข้อที่สอง หาสวิงนะครับก็มีคัดลองสวิงอันนี้หนึ่งสวิงอันนี้สองสวิงนะครับอันนี้เป็นสวิง อ่าขาขึ้นดู swing low ขาลงดู swing high เนาะ คราวนี้เราจะเห็นว่าตรงนี้เราสามารถตีเพราะสามารถชนะตอมอมาได้แล้วด้วยแบบนี้แต่ว่าตรงนี้ไม่สามารถตีเป็นสวิงได้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้ก็จะกลายเป็นการเดินทางใน time frame เล็กหรือของ เอช สี่ นะครับแต่ว่าณปัจจุบันคือเราอยากโฟกัสอันนี้มากกว่า โฟกัสสวิงล่าสุดตรงนี้มากกว่า อ่าเราเห็นเป็นการเดินทางตรงๆเนาะ มีแนวต้านใหญ่คือแนวต้าน week อยู่ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนมือถ้าเรา drop ไปที่ time frame เอช สี่ เราก็จะเจอเทรน พอเราโฟกัสได้สวิงตรงๆที่เราต้องการเนาะเราจะหาเทรนก่อนก็คืออ่ามีการยก high ยก low นะครับตรงนี้ดันราคาขึ้นเนาะทิ้งราคาลงดันราคาขึ้นสามารถชนะตมส่วนตัวลงมาได้ย่อตัวและดันราคาขึ้น อันนี้เราก็จะได้แผนคร่าวๆแล้วใน เอช สี่ นะครับราคาปัจจุบัน swing low เป็นสวิงไหมเราก็ต้องมาคัดข้อที่หนึ่งเทรนสองสวิง ตรงนี้เป็นแท่งพระเอกเนาะตรงนี้มีหน้าหนึ่ง หลังสอง แล้วก็หลังอ่าหน้าหนึ่งหน้าสองหลังหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นสวิงได้ ตรงนี้เป็นสวิงได้เนาะเราลบออกก่อนนะ เราลบออกก่อนนะเราเห็นอะไรบ้างใน time frame นี้เราจะเห็นว่าโอเคมีการทำผลงานแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถตีเจ้า แบบนี้เนาะ อาจจะเจ้าขึ้นไปถึงนี่เลยอันนี้กลุ่มนักลงทุน นะครับ บวกจุดเปลี่ยนมือไปด้วยนะครับเป็นแบบนี้เนาะ แผนที่สี่ก็คือแบบนี้ นะครับ เจ้า กลุ่มนักลงทุน โอเค อ่า คราวนี้เราเข้าแผนเราเลยนะครับ ข้อที่หนึ่งเราจะมาดู day ก่อน อ่า แป๊บหนึ่ง ขอ หาแนวต้าน เอช สี่ นิดนึง แนวต้าน เอช สี่ ตรงนี้ทะลุแล้ว ตรงนี้เป็น อ่า โอเค ตามนั้นนะครับ ตรงนี้เป็นมองตรงนี้อีกตรงนึง ก่อนที่จะถึงของ Time Frame Day มีตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ไปข้างบนเลย แบบนี้เนาะ อ่า โอเค โอเค ตามนี้ จริงๆ ตรงนี้มีอีกนิดนึง มีการใช้หรือยังก็ยังไม่มีการใช้
Goodbye.
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็สำคัญ นี้เป็น โอ บี ตรงนี้เป็น โอเค อ่ะ แนวต้านตามนี้เนาะ ตอนนี้ราคาเข้าแนวต้านชุดนี้แล้ว แต่ว่าชุดนี้มันจะเหลือแค่ แค่ตรง อ่า demand supply ตรงนี้หรือหัวหน้าฝ่ายที่ทิ้งราคาลงมา เพราะว่าไอ้แท่ง imbalance โดนกวนหมดแล้วนะครับ โอเค คราวนี้ดูต่อเนาะ ประมาณนี้ เรามาดูเริ่มที่ day day เราจะเห็นว่าแท่งบารมีของเมื่อวาน แท่งที่เป็นแรง buy ได้ ก็คือตอนนี้ราคาเรามองว่าเทรนเป็นเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นตมนี้เป็นตมสำคัญของ time frame สามสิบ นาที ตมสำคัญ เอาไม่ใช่ เป็นแท่งบารมี โอเค คราวนี้พอเราได้แท่งบารมีเรียบร้อยแล้วเราบอกว่าโอเค ตอนนี้ราคามันเข้ามีเข้าแนวรับด้วยเนาะนิดนึง แต่ว่าราคาจะยังไปต่อ หรือจะกลับตัวต้องมีการชนะแท่งบารมีนี้ถึงจะกลับนะครับ โอเค เราดูต่อเนาะ เราขอไปที่ เอช สี่ ก่อน เมื่อกี้เราอยากได้ตรงๆตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราจะดู สามสิบ เทรนของ สามสิบ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นตมสำคัญของ สามสิบ แต่ไม่ใช่ตมสำคัญของ เอช สี่ เห็นไหมครับ เนาะ เพราะฉะนั้นเรา drop ไปที่ สามสิบ นาที ปรากฏว่าตรงนี้ คือตมสำคัญ ถ้ามีการทำลายตมนี้ลงมาได้จะเริ่มมีการกลับเทรนนะครับ เพราะฉะนั้น อ่า เราพอเรา drop มา สามสิบ นาทีเราลงมาตีเทรนเพราะเราเห็นว่ามันมีเทรนแล้วเนาะ ดันราคาขึ้นมามีการย่อเนาะ ดันราคาขึ้นมาตรงนี้เป็นสวิงไหม แล้วก็ดันราคาขึ้นไปตรงนู้น โอเค เราจะเห็นว่าตรงนี้ไม่สามารถเป็นสวิงได้เนาะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแค่จุดเปลี่ยนมือนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูต่อ ตรงนี้เป็นตมสำคัญนะครับ เทรนเป็นแบบนี้เนาะ การทำผลงานรอบล่าสุดคือตรงนี้นะครับ ของ สามสิบ นาทีนะ อันนี้ของ สี่ ชั่วโมงนะครับ เทรนล่าสุดคือตรงนี้ อ่า เราดูนิดนึงว่าตรงนี้เป็นตมไหมนะครับ ตรงนี้มี ตรงนี้เป็นแท่งพระเอกเนาะ มีหน้าสอง มีหลังหนึ่ง อันนี้เป็นตมได้ แสดงว่าตรงนี้ก็เป็นตม มีการทำผลงานได้ เราสามารถแต่งตั้งตัวละครได้นะครับ อ่า โอเค ตรงนี้ก่อนอ่า ตรงนี้ตอนแรกเป็นเจ้าเนาะ ราคาเสียบลงมาถึงเจ้าเลยก็ขยายเจ้าขึ้นไปข้างบนแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วราคามีกลุ่มนักลงทุนตรงนี้นะครับ แล้วก็เอ่อมองเห็นจุดเปลี่ยนมืออยู่ตรงนี้ด้วย แรง sell ชนะแรง sell ได้ ตอนแรกเป็น sell เนาะ ขึ้นไป buy นะครับ มีการตัดราคาของตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดเปลี่ยนมือได้นะครับแผนของ สามสิบ นาทีก็แบบนี้เลยโอเค ตามนี้เนาะ อันนี้ของ เอช สี่ อันนี้ของ สามสิบ นาที ถ้าราคามันมีการย่อลงมาเข้าโซนนี้ มีสัญญาณการกลับเทรนเราจะ buy ยังคงมอง buy อยู่เนาะ เพราะตมสำคัญคือตมนี้อ่ะโอเค แผนตามนี้ครับ เนาะ เอ่อ ขอดูนิดนึงก็คือ ตรงนี้เราเห็นเป็นตรงๆเนาะ มันจะมีการกลับเทรนหรือยัง เราไปหาเทรนใน เอ็ม ห้า เอ็ม ห้า เราตีเทรนแบบไหนได้บ้างก็คือ เอ่อ แบบนี้ ทิ้งราคาชนะลงมาหมดเลย แล้วก็ดันราคาขึ้นไปเนาะ มีการพักตัว ดันราคาสามารถชนะย่อ ดันราคาพวกนี้ย่อน้อยหมดเลยนะครับ แสดงถึงเทรนที่อ่อนแรงนะครับ อ่า แล้วก็แบบนี้เนาะ อ่า ตรงนี้ไม่ต้องตีแล้วก็ได้ เก็บเก็บเรามาดูนิดนึงว่าตรงไหนคือตมสำคัญกันแน่นะครับ ตมล่าสุดที่ดันทำผลงานได้ตรงนี้ก็คือตมนี้เนาะ ตมนี้ทำผลงานได้หรือยัง ยังไม่มีการทำผลงานได้ แสดงว่ากลุ่มนักลงทุนกลุ่มนี้ไม่ใช่กลุ่มสำคัญ อ่ะตีไว้ก่อนนะครับ ตีไว้ก่อนดูนิดนึงว่าเป็นตมไหม อ่าไม่มีเนาะเป็นเป็นหน้าหนึ่ง หน้าหนึ่งไม่มีหลังสองเพราะฉะนั้นตมน่าจะมีอยู่ตรงนี้มากกว่า ถ้าราคาจะลงไปหาโซนล่างของเราราคาต้องมีการทำลักษณะแบบนี้ ก่อน แล้วก็ค่อยย่อ sell แบบนี้นะครับใน time frame เล็ก โอเคแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าราคาดันราคาขึ้นไปเนาะตมของเราจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้แทน ในกรณีที่สามารถชนะขึ้นไปก่อนนะครับฟังจบก่อนนะ ขึ้นไปก่อนนะตรงนี้จะเป็นตมแทน แล้วก็ราคาสามารถจะทำไฮแล้วลงมาชนะตรงนี้แล้วก็ย่อ sell ได้ นะครับโอเคประมาณนี้ อันนี้คือแผน DE นะครับ แผนใหญ่ก็คือ ถ้าเกิดราคาย่อลงมาตรงนี้มีแท่งกลับตัวลงมา เอ บี ซี มีแท่งกลับตัวเราจะ buy ยังคง buy อยู่เนาะถึงราคาเข้าแนวต้าน ก็ตามแต่ว่าไม่รู้จะขึ้นต้านบนหรือต้านนู้นไหม นะครับ เทรนยังคงเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ยังไม่มีการทำลายตมสำคัญก็ยังคงมอง buy อยู่ดีนะครับโอเค อ่าประมาณนี้